สองขีด สองขีดเลย
จืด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 
เอาเลย นี่ไง สองขีด นะฮะ
น้องที่แล้วค่ะ
ลูกหนุ่ยมาแล้ว
หนึ่งกันทีชาย
ใช่ไม่เปลือยิ่งก็ได้ใช่ก็ได้เกิดมาเป็นชายเราไปเป็นยิ่งทีหลังก็ไม่เปลือ เกิดมาเป็นยิ่งเราไปเป็นชายทีหลังก็ไม่เปลืออย่า อย่าเป็นคนชั่วก็พอ เพศใดก็ได้ นะ
อืม
<laughs>
That will change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive.